ทุกวันนี้เรามีแบงก์สักกี่แบงก์กันเนาะไม่ถึง 20 แบงก์ทั้งที่ประชาชนมี 70 ล้านคนเนี่ยมันแทบจะน้อยที่สุดในโลกอยู่แล้วที่แบบว่าไม่มีประเทศไหนที่มีธนาคารน้อยขนาดนี้ดีก็คือมีธนาคารเพิ่มเราก็ได้มีตัวเลือกเนาะเขาก็ต้องแข่งกันลดดอกเบี้ยให้เราได้กู้ด้วย
โลกออนไลน์กำลังมีการแชร์คลิปที่ศิริกัญญารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องทางเศรษฐกิจกันเยอะมากเลยค่ะ โดยในคลิปเป็นการพูดเรื่องการแก้ปัญหาดอกเบี้ยเงินกู้แพง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ
นะคะอีกทางหนึ่งคือทำให้แบงก์มันเยอะขึ้นทุกวันนี้เรามีแบงก์สักกี่แบงก์กันเนาะไม่ถึง 20 แบงก์ทั้งที่ประชาชนมี 70 ล้านคนเนี่ย มันแทบจะน้อยที่สุดในโลกอยู่แล้วที่แบบว่าไม่มีประเทศไหนที่มีธนาคารน้อยขนาดนี้ที่ผ่านมาเขาจะเปิด ใบอนุญาตธนาคารใหม่เนาะเรียกว่า virtual bank นะคะคือเป็นธนาคารออนไลน์เนาะ ก็บอกโอ้ดีก็คือมีธนาคารเพิ่มเราก็ได้มีตัวเลือกเนาะเขาก็ต้องแข่งกันลดดอกเบี้ยให้เราได้กู้ด้วยปรากฏว่า ให้ใบอนุญาตเพิ่มมา3ใบ แบบนี้คือไม่ได้นะคะก็คือเพิ่มมา3ใบก็ยังไม่ครบ20แบงก์อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่รู้ว่ามันมีดีมานมันมีคนอยากกู้อยู่ไม่งั้นไม่มี แอปเงินกู้มากมายเต็มไปหมดเนาะแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็หวงเหลือเกินกว่าจะให้ใบอนุญาตเปิดธนาคารเพิ่มเนี่ยไม่ยอม
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียล เช่น ธนาคารนะเจ๊ไม่ใช่ร้านไก่ทอดหาดใหญ่ ไม่เคยเห็นวิสัยทัศน์ใครแบบนี้มาก่อน ประสบการณ์คือสิ่งสำคัญจริงๆครับ ธนาคารหรือร้านข้าวแกงจะได้ขายตัดราคากัน จับใจความประเด็นหลักของการบริหารไม่ได้เลย คิดได้ยังไงเพิ่มปริมาณธนาคาร อัตราดอกเบี้ยจะลด ธนาคารตอนนี้มีแต่จะปิดสาขาลงเพราะคนหันไปใช้ธนาคารอิเล็กทรอนิกส์กันมากขึ้น ผมความรู้เศรษฐศาสตร์น้อยมากเลย อยากทราบว่าการเพิ่มธนาคารมากขึ้นมีผลดีต่อประชาชนยังไง แบงก์ใหญ่ๆบางแห่งยังขาดทุนจนปิดตัวลงเลย จะมาเปิดธนาคารใหม่ ง่ายเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะจ๊ะสาว ธนาคารเคยมีเยอะนะแต่ปิดไปหลายแบงก์แล้ว เจ๊ง น่าจะเกิดไม่ทัน ดีนะที่เป็นแค่รัฐมนตรีคลังทิพย์ไม่งั้นจุดจุดจุด พูดทีหุ้นตกที ไม่ต้องพูด ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สุวินัยพรนวลัย อดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงศิริกัญญา โดยระบุบางช่วงบางตอนว่า ศิริกัญญาทำไมคุณถึงมั่วได้ขนาดนี้ แนวคิดของศิริกัญญาไม่ได้ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศแต่อย่างใดเลย ศิริกัญญาเอาจำนวนธนาคารไปผูกพันกับจำนวนประชากร แล้วสรุปเอาเองอย่างสุกเอาเผากินว่าไม่เพียงพอ ศิริกัญญาโจมตีธนาคารแห่งประเทศไทยว่าหวงใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารและเป็นเหตุทำให้ดอกเบี้ยลดไม่ได้เพราะมีจำนวนธนาคารน้อยเกินไปที่จะแข่งขันกันผมมึนกะโหลกกับตรรกะและภูมิรู้ทางเศรษฐศาสตร์ของศิริกัญญามากก่อนอื่นขอเอาประเด็นเรื่องหวงใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารมาชี้แจงก่อน ธนาคารเป็นตัวกลางทางการเงินที่สำคัญเพราะสามารถสร้างเงินได้จากการปล่อยสินเชื่อไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่ควบคุมปริมาณเงินจำเป็นต้องเข้มงวดเพราะหากมีเงินมากกว่าสินค้าเงินเฟ้อก็จะเกิดขึ้นได้ไม่มีประเทศไหนอยากเป็นแบบซิมบับเวหรือเวเนซุเอลาที่ธนาคารกลางถูกนักการเมืองสั่งให้พิมพ์เงินออกมาตามที่รัฐบาลต้องการได้หรอกผลคือมีเงินเฟ้อเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ต่อปีแต่ที่สำคัญไปกว่าเงินเฟ้อก็คือเงินฝากเพราะหากไม่ควบคุมให้ดีธนาคารก็เจ๊งคนเดือดร้อนคือผู้ฝากเงินเพราะธนาคารเอาเงินคนอื่นมาปล่อยกู้ไม่ได้ใช้เงินตนเองส่วนเรื่องดอกเบี้ยจะลดหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของโครงสร้างตลาดต่างหากการผูกขาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนซื้อขายในตลาดเสมอไปหากจำนวนธนาคารมีเพิ่มเป็น 20 แห่งตามที่ศิริกัญญาอยากได้ก็ไม่ได้หมายความว่าดอกเบี้ยจะลดลงศิริกัญญาเอาสองเรื่องมาปนกันอย่างไม่น่าให้อภัยสำหรับผู้ที่อ้างตัวว่ามีความสามารถแต่อายุน้อยอยากจะเป็นรัฐมนตรีคลังผมเชื่อว่าคุณแกล้งโง่เพื่อหลอกพวกคนโง่ที่เป็นสาวกพรรคก้าวไกลของคุณที่คิดเองไม่เป็นเรียนรู้เองไม่เป็นและหาข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณเองไม่เป็นมากกว่าแต่ถ้าศิริกัญญาคิดและเชื่ออย่างที่ศิริกัญญาพูดในคลิป TikTok จริงๆผมคงขนหัวลุกแน่นอนถ้าวันใดศิริกัญญาได้เป็นรัฐมนตรีคลังบริหารเศรษฐกิจของประเทศไทย